สองวิธีช่วยให้มือใหม่ขาย อีเบย์ ได้ไม่ขาดทุน โค้ชปูจดมาจากผู้ขาย อีเบย์ ชาวอเมริกาที่เขาแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีๆมาให้เพื่อนๆ มันมีอยู่สองหัวข้อใหญ่แล้วโค้ชปูก็สรุปมาให้เป็นหัวข้อแบบนี้นะคะ ก็คือข้อแรกนะคะ เราจะหาของยังไง ข้อแรกเราจะหาของยังไงให้มีกำไร จริงไหมคะ ที่เราบอกว่าจะหาจากของที่บ้านหรือว่าที่มีอยู่นู่นนี่นั่น แต่ว่าจุดประสงค์ของเราคืออะไร คือหนึ่งให้หาเพิ่มมากขึ้นจากที่ที่เคยมี ก็คือปกติถ้าเพื่อนๆมีของมากพอเพียงพอให้ลงวันละประมาณ เจ็ดถึงแปด สินค้าพอและทำอย่างสม่ำและทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะมันจะเป็นตัวที่กระตุ้นฟีด หน้าฟีด หน้า เอ ไอ อัลกอริทึมของ eBay ให้ให้ระบบรู้ว่าเราเป็นผู้ขายที่มัน active อยู่ตลอดเวลาค่ะ อันดับที่สอง สินค้าที่เราหามาจะต้องราคาถูกด้วย อันดับที่สาม ให้เราหาสินค้าที่ขายได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ คือสามข้อนี้ คือเป็นสิ่งที่โค้ชปูจับใจความใจโค้ชปูจับใจความว่าเราจะต้องทำให้ได้ในมือใหม่ มันจะได้ไม่ขาดทุน มันจะได้ไม่ขาดทุนค่ะ ส่วนของที่ปัญหาก็คือของที่เราจะหามา จะหามาจากไหนได้บ้าง ถ้าเป็นประเทศไทยอ่ะ มันก็จะมี แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องไปกว้านดูหน่อยในหนึ่งคนที่จะย้ายบ้าน เขาจะมีของกระจุกกระจิกอะไรมากมายที่เขาไม่ต้องการและเขาต้องการที่จะปล่อยไป ส่วนมากเราจะเห็นลงใน Marketplace ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมันเที่ยวมาเที่ยวไป หรือว่าต้องหมั่นไปดูตลาดอะบ่อยๆ อาจจะเห็นข้างทาง หรืออาจจะเห็นตาม กลุ่มต่างๆว่า เอ้ยบ้านนี้จะย้ายแล้วนะ หรือว่ามันเราอาจจะไปสอบถามว่ามีของอะไรที่จะ ที่จะขายหรือเปล่าขี้เกียจเอาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ ขายแบบ ขายปลีกหรือเก็งกำไร ที่ ที่ส่วนมากเขาเอาไป ขายที่ร้านขายของเก่าก็เป็นตัวเลือกอีกที่ดีเหมือนกัน ตามไลฟ์ของร้านขายของเก่าตอนนี้ก็ส่วนมากก็จะขายเป็นกิโลใช่ไหมคะแต่บางอย่างมันก็ถูกมากๆเลยกับราคาตลาด ตอนนี้ กับร้านขายของเก่า มันก็ต่างกันอย่างมากแต่ว่าเราก็ต้องหมั่นไปดูอีกเหมือนกันแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบบน อีเบย์ ว่าบน อีเบย์ อันเนี้ยมันขายได้จริงหรือไม่ค่ะ แล้วทั้งหมดอะ ขึ้นอยู่กับ พื้นที่ของคุณด้วยว่าพื้นที่คุณมีสินค้าอะไรเหมาะสมหรือไม่แหล่งที่มามันสำคัญมากว่าจะจับสินค้าอะไรมาขายแล้วก็สิ่งสำคัญกว่า นั้น อย่างมากก็คือการหาสิ่งที่ถูกต้องค่ะซึ่งเรา จะมาดูกันว่า สิ่งที่ถูกต้องมันจะเป็นอย่างไรบ้างแต่จะไม่ได้บอกว่ามันคืออะไรนะคะแต่จะมาบอกแนวทางว่ามันจะต้องหาแบบไหนก็ เช่นท่านเพื่อนเอ่อถ้าเราจะซื้อทองใช่ไหมคะเราก็ต้องเป็นไปแหล่งที่มีทองคำถูกไหมคะ แต่สมมติว่า ถ้าจะขาย การ์ดเบสบอลหรือว่าการ์ดกีฬาแบบที่ฝรั่งขายกันน่ะโอเคเรารู้กันว่า มันเป็นสิ่งที่ ขายดีมากเป็นสิ่งที่ ราคาดีมากของการ์ด เกมหรือหรือการ์ดอะไรก็ตามเถอะ แต่ว่าส่วนใหญ่คนคิดว่าจะขายดีแต่ว่ามันมีทั้ง มีทั้งการขายที่ถูกต้องและ ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องก็เยอะมากเลยนะคะ ออยู่ที่ มันอยู่ที่คุณดู ลักษณะการ์ดถูกหรือเปล่า คุณรู้นักกีฬาหรือเปล่าว่านักกีฬา ตัวเนี้ย คนเนี้ย มันเป็นที่นิยมหรือว่าไม่เป็นที่นิยมและ การ์ดบางอย่าง การ์ดบางอย่างก็ สมมติว่า เขาเขา เขายกตัวอย่างเขายกตัวอย่างว่ามีการ์ดจำนวนมากที่ผลิตเมื่อปี เก้าสิบ เมื่อผลิตปี เก้าสิบ แล้วเนี่ย แล้วการ์ดตัวนั้นน่ะ เขาผลิตมาเป็นจำนวนมากเลย พอผลิตมาเป็นจำนวนมาก อของมันก็เลยเหลือ แล้วมันก็เขาเรียกว่า มันไม่เป็น niche มันไม่เป็น อของที่มันหายากอ่ะ มันก็เลย drop ลง ราคาก็เลย drop ลง บาง อ่า ลองลองคิดดูว่าบางอย่างเรา เราคิดจะซื้อมาเพื่อเก็งราคา เพื่อที่จะขายในอนาคตจริงไหมคะ แต่พอมานะในณวันเนี้ย ไอ้สิ่งสิ่งนั้นน่ะมันขายไม่ได้แล้วอะราคามัน drop ลงแล้ว ราคามัน drop ลงแล้วจากลงดงดูในราคาในตลาดเนี่ยบางที ก็ถึงว่า อ่ามันก็ไม่ใช่เสมอไปที่ ที่คนคิดว่าดีดีดีขายดีแต่ว่า แต่ว่ามันมันไม่ได้ดีตามตามนั้น คือมันก็ต้องอยู่ที่การ การ search การ search หาซึ่งโค้ชปูจะบอกในในในตอนต่อไปว่า search หายังไงนะคะ ซึ่งการค้นหาที่ดี ถ้าเพื่อนมีมีของตัวหนึ่งแล้วมันมีโมเดลหรือมีรุ่นอยู่ให้เพื่อนพิมพ์รุ่นเข้าไปเลย จะได้จะมันจะรู้ว่ามันมีกี่ชิ้น ที่ขายได้แล้วก็มีกี่รายการที่ขายได้ และสินค้าตัวนั้นเขาขายไปเพื่ออะไรนะคะ เบาะแสที่ทำให้เรารู้ว่าการขาย สินค้าตัวนี้มันผ่านฉลุยก็คือพอลงปุ๊บก็ขายได้ปั๊บไม่เกิน หนึ่งอาทิตย์มันก็คือเช่นเราค้นหามาหนึ่งรายการเนี่ยใน list มีหนึ่งร้อยชิ้น แล้วเขาขาย ไปได้ที่โซไปอ่ะหนึ่งร้อยชิ้นแสดงว่าคุณมีโอกาส ที่จะขายได้แน่นอนเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สมมติว่าอ่าอย่างถ้ามีแปดสิบชิ้น ตอนเนี้ยแต่ว่าดูในโซแล้วอ่ะมันขายได้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นเลยแสดงว่ามีก็มีโอกาสขายได้ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็คือ เอ่อ demand กับ supply นี่เอง ความต้องการสูงกว่าของที่มีอยู่ จริงไหมคะ แล้วสมมติว่าถ้ามีของพันชิ้น ขายไป สองร้อย ชิ้น ก็อาจจะขายได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เอ่อ supply สูงมากแต่ความต้องการน้อย นั่นก็คือคุณอาจจะมี มี มีสิทธิ์ที่จะขายได้ช้ากว่าเพื่อนนั่นเองในสินค้าตัวนี้นะคะ นี่เป็นไกด์ที่บอกเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเอาวิธีเนี้ยไปหาในบนคอมพิวเตอร์หรือมือถือก็ได้ว่าแต่ละตัวมันมี เอ่อ step แบบนี้หรือเปล่า มันมีจำนวนที่มีกับที่ขายได้แบบนี้หรือเปล่า แล้วถ้ามีในหลักเกณฑ์นี้ที่เป็นหลักสองหลักเกณฑ์แรกที่ร้อยขายได้ร้อยแปดสิบขายได้ร้อยยี่สิบเนี่ย คุณซื้อมาเลย คุณซื้อแล้วก็ลงขายมาเลย คุณจะได้มีโอกาสจะขายได้เร็วอย่างแน่นอนค่ะเคล็ดลับในข้อแรกที่เขาบอกก็คือ การซื้อสินค้าทีละชิ้นน่ะ ไม่ต้องซื้อเป็น เอ่อ จำนวนมากนะคะ หรือซื้อเป็นล็อต เพราะว่าคุณอาจจะแบบเหมามาเป็นล็อต แล้วก็อยากขายทีเดียวเลย เหมือนกับว่าหาสมบัติใน ในกลุ่มขยะ ซึ่งมันจะกระทบต่อทุนของเพื่อนๆในตอนแรก มันไม่คุ้มกับการที่มาเหมาแบบเหมาแบบนั้น ควรจะซื้อสินค้าทีละหนึ่ง ทีละหนึ่ง แล้วก็ดูทีละหนึ่งชิ้น ถึงจะซื้อนะคะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับธุรกิจของแต่ละคนเหมือนกันนะคะ บางทีธุรกิจของบางคนต้องขายเป็น เป็นล็อตใหญ่ หรือว่าจะต้องเราชัวร์แล้วว่ามันมีล็อตเยอะๆเนี่ยมันขายได้ ก็โอเค ก็แล้วแต่ เอ่อ ร้านค้าของเพื่อน ธุรกิจของเพื่อนๆแต่ละคนเลยค่ะ ตัวอย่างที่จะให้เพื่อนทำตามได้ก็คือ สมมติว่า อ่ะ เพื่อนๆในต้นทุนนี้เพื่อนๆมีสามารถซื้อในต้นทุน ห้าสิบ บาทใน เจ็ด ชิ้น เพื่อนๆก็ซื้อมา ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทใน เจ็ด ชิ้น ก็รวมเป็น สามร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ ก็เอามาขายได้แต่ละวันได้ เจ็ด ชิ้นเนี่ยให้เพื่อนๆลง แต่ละวันในราคา ในราคาต้นทุนสาม ในราคา เจ็ด ชิ้นเนี่ยให้เพื่อนๆลงขายให้สม่ำเสมอ มันจะเป็นการดี แล้วก็ต้นทุนน้อยด้วย แล้วหลังจากนั้น เราก็ค่อยไปซื้อเพิ่มใหม่โดยใช้หลักการการดู เอ่อ เปอร์เซ็นต์ของ demand กับ supply ที่บอกไปเมื่อกี้นี้ ซึ่งปัญหาคนส่วนใหญ่อะ อืม คนส่วนใหญ่จะเป็นประมาณว่าซื้อเยอะ มีสต็อกเยอะ มันทำให้ เอ่อ ไม่สามารถที่จะ manage หรือว่าบริหารร้านของตัวเองได้ เพราะว่ามีสินค้าเยอะเกินไป มันก็เลยทำให้บางทีถัวเฉลี่ยกับต้นทุนที่เราต้องการจะขายได้ต่อวันน่ะ มันไม่ได้ แล้วคนก็อาจจะ เอ่อ ท้อแท้ไป ล้มเลิกไป ฉะนั้นเราต้องค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านะคะ ตอนแรกๆ ต้องค่อยเป็นค่อยไปในการทำสินค้า ต้องค่อยเป็นค่อยไปในการหาสินค้ามาขายค่ะ ข้อที่สองก็คือหาของที่เราจะสามารถขายออกไปได้เร็วให้ได้มากที่สุด อย่างไรมีสรุปอยู่ มีสรุปอยู่ เก้า ข้อดังนี้ค่ะ ข้อแรกก็คือ หาของที่ขายได้เร็ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าภายใน สิบห้า วันนะคะ ข้อสองก็คือถ้ามีของ หนึ่งพัน ชิ้นเนี่ยขายได้ ห้า ชิ้นต่อวันเนี่ยก็โอเคแล้วนะ แต่ว่า เอ่อ มันจะดีถ้าเราขายอย่างต่อเนื่อง ข้อที่สาม สถานที่ที่คุณขาย คุณขายถูกที่หรือเปล่า มันก็จะเกี่ยวกับกลุ่มของสินค้าที่คุณที่เพื่อนๆเลือกกับ keyword ต่างๆ ที่มันจะสัมพันธ์กันที่เพื่อนๆเลือกเหมือนกันค่ะ ว่าขายถูกที่ถูกทางหรือเปล่า ข้อที่สี่ เมื่อหาของขาย ข้อที่สี่ เมื่อเพื่อนหาของขายจากร้านมือสองต่างๆ ให้ทำสองแบบนี้ก็คือ ให้ทำให้ทำสองอย่างนี้ก่อนก็คือ หนึ่ง ทำความสะอาดให้สะอาดเลย ให้สะอาดสะอ้านเลย ข้อสอง ให้ทดสอบในกรณีที่ของนั้นมันต้องมีการทดสอบว่าของใช้ได้หรือเปล่า เช่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าของเล่นที่มันมีไขลาน หรือว่ามีถ่าน แล้วพอใส่ถ่านไปแล้วมันใช้ได้หรือเปล่า เล่นได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องทดสอบแต่ละตัวให้ให้รู้ว่ามันใช้ได้จริงจะได้ไม่เป็นปัญหากับผู้ซื้อด้วยค่ะ ข้อที่ห้า เราไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะค่ะ เพราะว่ารู้ๆกันอยู่ว่าเงินทุนน่ะเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็จำเป็นมากเลยนะคะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นขายแรกๆ เพราะว่ามันจะเวลาที่เราจะสตาร์ตตัว เราค่อยๆสตาร์ท สตาร์ทน้อยๆ แล้วค่อยเริ่มในสิ่งที่มากขึ้นเมื่อเราเรียนรู้การวิธีการหาของเป็นแล้วค่ะข้อที่หก หาของที่มีอยู่รอบๆบ้านหรืออยู่ในละแวกบ้านที่จะสามารถทำเงินให้เราได้ สามสิบ เหรียญต่อชิ้นด้วยนะคะ สามสิบ เหรียญก็คือ อ่า สามสิบ เหรียญแป๊บหนึ่ง สามสิบ เหรียญ สามสิบ เหรียญหรือ สามสิบ ดอลลาร์ก็ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทนั่นเองนะคะ หาให้สามารถขายได้ประมาณนี้ด้วยนะคะ ข้อที่เจ็ด ให้เพื่อนๆไปเรียนรู้ตาม YouTube ว่าวิธีการทำความสะอาด วิธีการทดสอบ วิธีการซ่อมแซมของของที่เพื่อนๆมีอ่ะ อย่างเช่นของที่มันจะต้องทำความสะอาดทดสอบซ่อมแซมอ่ะ วิธีการทำอะไรบ้าง ให้เพื่อนๆหัดไปเรียนรู้ในนั้นด้วย เพื่อเป็นการให้ให้เราสามารถให้เรามีฝีมือแล้วก็ชำนาญที่จะแก้ไขปัญหาสินค้านั้นๆได้ก่อนที่จะขายค่ะ ข้อที่แปด อะไรบางอย่าง ถ้าในชิ้นงานทั้งหมดน่ะมันใช้ไม่ได้อะไรบางอย่างในตัวนั้นก็สามารถขายได้เหมือนกัน ถ้ามันใช้ได้ค่ะ ข้อที่สิบ หลักการที่จะเป็นการก้าวเล็กๆไปสู่ก้าวใหญ่ๆก็คือการขายที่เช่นสามสเต็ปก็อย่างเช่นหนึ่งดอลลาร์หรือหนึ่งเหรียญก็ประมาณสามสิบบาท ให้เพื่อนๆขายได้สิบให้เพื่อนๆขายมันไปในราคาสิบห้าดอลลาร์ราคาสองเหรียญหรือสองดอลลาร์ให้เพื่อนขายไปในยี่สิบหกดอลลาร์หรือสี่ดอลลาร์ก็ขายลงขายไปในราคาที่สามสิบห้าดอลลาร์อะไรประมาณนี้ก็ให้เป็นลดหลั่นเป็นเป็นสเต็ปที่เราจะจะกำหนดได้เราจะได้ไม่ไม่งงว่าเอ้ยเอ่อจากราคาต้นทุนเนี้ยเราจะอัพราคาเป็นเป็นกี่บาทดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอัลกอริทึมในที่เขาเขากำหนดกับใน eBay อ่ะมันก็เป็นส่วนที่เป็นไกด์ให้เราดูเหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่เสมอไปเหมือนกันแล้วแต่ความต้องการที่เราจะขายเลยนะคะว่าถ้าสินค้าตัวนั้นน่ะมันสามารถทำกำไรให้เราได้มากกว่านั้นน่ะเราก็ควรจะกำหนดได้ด้วยตัวเองเหมือนกันค่ะนะคะสรุปก็คือเมื่อเริ่มแรกให้เพื่อนๆซื้อสินค้าที่มีคุณภาพที่โค้ชซูได้บอกลำดับเปอร์เซ็นต์ที่ยกตัวอย่างให้เพื่อนดูไปแล้วก็ลงอย่างสม่ำเสมอค่ะอย่างสมมติว่าในครั้งแรกเพื่อนๆจะอาจจะลงหนึ่งวันในหนึ่งวันจันทร์ถึงศุกร์ ลงวันละห้าชิ้นก็ได้ ไม่ถึงกับเจ็ดชิ้นก็ได้ แต่ก็ต้องลงอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็แปลนไปเลยว่า ทั้งอาทิตย์อะ เราจะลงอะไรบ้าง เราจะเขียนไปเลยว่าเราเราจะลงอะไรบ้าง ถ้าเพื่อนๆแปลนได้ก็ก็แปลนไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆต้องเป็นนักดู เป็น หมั่นไปดูที่ตลาดหรือละแวกบ้านข้างนอกว่าเขามีของอะไรที่จะให้เรามาขายหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆรู้จักเพื่อนฝูง รู้จักพี่ป้าน้าอา ที่อาจจะ บริจาคของ ให้เราก็อาจจะมี อาจจะบริจาคของให้เราก็ได้ อาจจะมีสมบัติอยู่ในนั้นก็ได้ ให้เพื่อนหมั่นไป พูดคุยหมั่นไปดูในละแวกบ้าน ไม่ใช่ไป แอบไปเข้าไปโดยที่ไม่เราไม่รู้จักเขานะคะ นะคะ หวังว่า คลิปนี้จะเป็นข้อมูลที่ดีๆกับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีสำหรับผู้ที่ เริ่มต้นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาขาย ไม่รู้ว่าจะหาอะไร มาขายดีแล้วว่า มีวิธีการเทคนิคในการขายยังไงโค้ชปูสรุปมาให้เพื่อนแล้วหวังว่า เพื่อนๆจะได้ข้อมูลนี้กันอย่างเต็มที่นะคะ กด ติดตามโค้ชปูด้วยนะคะ กดหัวใจให้ กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้โค้ชปูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ